สวัสดีทีมงานเศรษฐีเจริญทรัพย์ค่ะ วันนี้ทอยปากบ่อนะคะ นอตตี้รถด่วน อ้าวไป แรงขนาดพี่น้อง นี้ FC จารอ๊อดนะคะ FC
การ ออกต้องอยู่เพื่อ มาหาอย่างเงี้ยปฏิว่ามาหาคาน้ำเหรอ
เขาอยู่ว่ามาหากัน
มาอย่างค่ะเนี่ยมาแนวไหนเนาะเนี่ย
โอ้มาเยี่ยมครับผมเป็น FC เขาครับ
อ๋อค่ะ ร้อนไหมป๋า
ร้อน
ร้อนไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้ยซุปเปอร์ยาวมาแล้วซุปเปอร์ยาว ซุปเปอร์ยาวมาแล้วพี่น้อง ซุปเปอร์ยาวมายำ ซุปเปอร์ยาวมาแล้วจ้าพี่น้อง
ข้าวเท้าไปนี่อ่อน
<laughs> พระผู้สาบริสอดมาสั่น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปขนาดไป
ซุปเปอร์ยาวอ้ายเพิ่นมายามจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
โอ้
อ้ายเพิ่นมายาม
งานของผู้หมวดคุณบ้องเนี่ย FC
FC
จานวัดนี่
แล้วมาหาจารอ๊อด
เห็นอยู่เห็น
โอ้
ประกาศว่าเดี๋ยวจารอ๊อดสินำมาอยู่กับเสี่ยโบ๊ท โอ้บ่ได้เห็นตัวจริงเนาะซุปเปอร์ยาวนี่เนาะ
ครับผมครับ ว่ามันงานหัวหน้าไหม
บ่ครับบ่แม่นบ่แม่น
อ๋อ
โอ้ตัว
ผมก็เป็นพี่น้องสมใจเด้ เสียใจบ้านพังแดงกันนะ
เลยแต่สิติวขึ้นเนาะ
พี่อยู่ทางไหนพี่อยู่อัน
อยู่ย่างหลวงนี่ครับ
เที่ยงหลวง
ครับผม
ยายทำเนี่ยเสียซะผมก็ติด FC อยู่นะ
จานวัดครับ
ติดตาม
เนี่ยพลอยป่ากอค่ะ จานออดลั่นทุ่งค่ะ มาขับให้วันนี้ เพิ่นหัวตะมามือแหลกจ้ะจานออด ว่าสิมาประจำอยู่นี่ล่ะ นี่ จานออดเป็นคนขับนะคะ FC มาหา
สวัสดีครับ ใครเนาะ
F พูน่ะพูน่ะ
สาวนุ่นบอกโอ้สาวอะไรนะ
บอ ซุปเปอร์เน่ามาอยู่แต่ว่า FC อันที่ว่าใส่ชุด เครื่องแบบนั้นแล้วมาเป็น FC ไอ้ มาหาแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
นี่ทำไมอีก
มา FC เรา FC ไอวัน
ไม่ตำรวจไหม
ฮะ
มีตำรวจไหม
เออ
นี่โอ้
FC แล้วว่าเห็นอันเราหูจักอยู่แล้วว่าอัน
เอา ยกขาเลย
เห็นรถแฟงแล้วเขามาว่าสั่นแล้วเบิ่งแน่อัน ยูทูบของซุปเปอร์เน่าว่าอาจารย์ออสิมาอยู่น้ำแฟงอ่ะล่ะ อยู่น้ำเสียโบดแล้วเลย
มันมีผู้หนึ่งเด้
มามึง
มันมีผู้หนึ่งเราเป็นตำรวจเตือน โอ้โหเดี๋ยวเบื้องหน้าก่อนคือตำรวจด้วยนี่ตำรวจอยู่
บอ
ต้องไปถาม
ผากดูค่ะไอ้ผากดู เป็นไงวะเนี่ย
โอ้ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นเป็นยังไงบ้างคะ
เอ๊ะแม่นผู้เดียวกันบ่ฮะไป
แมนบอก
แอบเพราะว่าไปหาหอดเฮือนผู้หนึ่งแหละเด้ตำรวจ
ไม่ใช่คนละคน
คนละคนบ่อันนี้
เออ
อันนี้เพิ่นอยู่บ้านนี่เนี่ย
บ่
เขาเป็นคนทางนากลางมาทำงานที่หนองว่านี่
เก็บ FC ตำรวจที่ไร อีกผู้หนึ่งหนุ่มเป็นหนุ่ม
ผมมาเอาตัวเจ้า
ได้ยินข่าวว่า ไม่เห็นลูกบ้านผมมานะน้องบัวนะ เออ คือไทยสิครับเป็นตัวประกันบ่ได้ขึ้นเมื่อบ้านง่ายดอก
บ่ได้ไปดอก นี่ล่ะ
บุรีรัมย์ไม่ได้เลยสุรินทร์
บ้านเกิดอยู่สุรินทร์
เออสุรินทร์ไม่ได้กลับสุรินทร์หรอก
ครับ ครับ
โดนจับเป็นตัวประกันหนองบัวแล้ว
จับแล้วเจ้า
เออติดจับแล้วไปหาผู้รู้ไป ไปหาผู้รู้ไป
ยังครับ
เออไปได้เป็นเขยเนี่ยเข้าไป
มาเป็นเขยที่นี่
ว่าเป็นเขยที่นี่
โอ้ผมนึกว่าอีกคนหนึ่งมา
ไม่
ผมคิดว่าอีกคนหนึ่งมานะเพราะว่าอีกคนหนึ่งไปหาผมอยู่นู่นแหละ
ตำรวจมาจับมาเลย ไอ้พาตำรวจเลยดิ
ไอ้จ่าเดีย จ่าเดียก็ไปหาผมอยู่นู่น
ที่ไหน เลยไปโดนอะไรนะโดนเสี่ยบด ขโมยตัว
ไม่เขาไปทั่วแล้วยังไม่ได้ไอ้
เอา ไม่เอาแม่บ้านมาด้วย
ให้เขาดูธุรกิจมืดอยู่
<laughs> ขอทาน
โอ้ยเนาะ
รับรองว่าอยู่ได้เพราะ3 มื้อได้ สิเรียนมานำ
แมนบอ
สิเรียนมานำเจ้า
โอ้ย อันสัญญาณมันดีอยู่
ฮะ เปิด24 ชั่วโมงเลยมันตั้งหน้ารถเนี่ย
แมน แมน บอ
ว่างหูบ่ได้
ก็ รายงานสามเวลาตัวเนาะเสาร์เที่ยงแรง
โอ้ยบ่แม่นเจ้าเสียงแรง
ปัจ GPS ไปแล้ว
นี่ แม่บ้านให้คาถามากี่ทุ่มกี่โมง
ก็ตาม เสี่ยโบ๊ทนั่นแหละ เลยกี่โมงก็ กลับตอนนั้นแหละ
จะขาแข็ง
เดี๋ยวต้องไปเจรจากับแม่ยายก่อน